สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกันในเช้าของวันที่ 6 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านของผม วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวของการปลูกทุเรียนนะครับ ถ้าเราจะปลูกทุเรียนสัก ต้นหนึ่งเนี่ยให้มันติดแล้วก็สามารถ 3 ปี 4 ปี 5 ปีเนี่ย สามารถเก็บผลผลิตได้จากการที่เราปลูกทุเรียนลงไป 1 ต้นเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นต้นนี้ผมปลูกมาประมาณ 2 เดือนครับ ก็ ระบบยอดเดินดีนะครับ ระบบรากเดินดี กิ่งข้างก็เดินดี ทำใบใหม่แล้ว ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะปลูกทุเรียนสัก 1 ต้น หรือสัก 1 ไร่สัก 1 แปลง ให้มันประสบความสำเร็จเนี่ย เราจะต้องมี สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงพื้นฐานหลักๆนะครับ ผมขอพูดเรื่องที่ 1 ก่อนเลยนะครับนั่นคือเรื่องของ กิ่งพันธุ์ <laughs> นะครับ กิ่งพันธุ์ของทุเรียนเนี่ย ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ประเภทที่1เขาเรียกว่าประเภทกิ่งข้าง นะครับ กิ่งข้างก็คือจะเป็นกิ่งที่ เหยียดตรงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มีกิ่งออกสองข้างแบบนี้นะครับ ประเภทที่ 2 ก็คือกิ่งกระโดง กิ่งกระโดงคือกิ่งพันธุ์ที่ตรงขึ้นมา เสร็จแล้วก็มี กิ่งก้านสาขาเนี่ยออกรอบทิศทาง ลักษณะเช่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากิ่งกระโดง ส่วนปัญหาที่ หลายๆคนเจอนะครับว่า ความจริงแล้วเนี่ย ทุเรียนควรจะใช้ ต้นเล็ก หรือว่าต้นใหญ่ในการปลูกดี อันนี้ผมไม่ขอสรุปนะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ที่ความชอบของท่านว่าท่านจะใช้ ต้นขนาดเล็กปลูก หรือว่าต้นขนาดใหญ่ปลูก แต่ที่สำคัญนะครับหลักสำคัญในการเลือกต้นพันธุ์นะครับคือ 1 ต้นพันธุ์จะต้องแข็งแรง คำว่าแข็งแรงของผมณที่นี้ก็คือ 1 ใบเขาจะต้องเขียวเข้ม แบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วทุเรียนจะต้องไม่อมโรค คำว่าไม่อมโรคก็คือว่า 1 พยายามอย่าเลือกใบที่มีลักษณะ ขอบใบเหลืองแบบนี้ที่มันเป็นมากๆ มันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ต้องกังวล นะครับอยากให้ดีคือใบที่มี กิ่งพันธุ์ที่มียอดเดินลักษณะแบบนี้ การที่มีกิ่งพันธุ์ ที่มียอดเดินแบบนี้เราสามารถบ่งบอกได้เลยว่าระบบรากของเขาดี นะครับของเขาดีนะครับ ในเรื่องของ ถามว่าทำไมผมจึง ไม่อยากให้เลือกต้นพันธุ์ที่โทรมมากเกินไป เนื่องจากว่า ทุเรียนกรรมพันธุ์ของเขา นะครับ พันธุกรรมของเขาเขาจะมีพวกเชื้อโรคเชื้อราของเขาเนี่ยอยู่ในลำต้นเสมอ นะครับนั่นหมายความว่า ตั้งแต่เขาถูกปลูกมาตั้งแต่เขาถูก ตัด ทาบ ต่อยอดมาเนี่ยเขาจะมีพวกเชื้อราอยู่ในลำต้นของเขา ส่วนว่าเขาจะแสดงอาการเมื่อไหร่นั่นคืออยู่กับการที่เขาอ่อนแอ นั่นหมายความว่าถ้ามันแข็งแรงซะและสักอย่างเนี่ย เวลาเรามาปลูกครับพวกเชื้อราพวกโรคต่างๆ ก็จะไม่โจมตี แต่ถ้าสมมุติว่า กิ่งพันธุ์ที่เราเอามาปลูกเนี่ยมันมีอาการป่วยอยู่แล้ว มันก็จะทำให้การปลูกนั้นไม่ประสบความสำเร็จนะครับ หรือมาปลูกลงเสร็จแล้วก็ตายไปเลย ฉะนั้นการเลือกกิ่งพันธุ์นี่สำคัญมาก ในการเลือกนะครับ เมื่อได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะครับ กิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์มาทำอย่างไรอ่ะมาต่อมา ท่านไปซื้อต้นพันธุ์มา สักหนึ่งต้น ตามที่ท่านสะดวกนะครับ แถวแถวบ้านท่านก็ได้ ซื้อมานะครับ หลังจากนั้นเอามาทำอะไรบ้าง เมื่อท่านได้ต้นพันธุ์มาแล้วนะครับ ท่านอย่าเพิ่งรีบปลูกจนเกินไปนะครับ ให้เอากิ่งพันธุ์ของท่านเนี่ย มาทำการอนุบาลไว้ที่บ้านของท่านก่อน คำว่าอนุบาลก็คือ1นะฮะ เอามาถึงปุ๊บก็มาตั้งตากแดดไว้ลักษณะนี้นะครับ การตั้งตากแดดของทุเรียนเนี่ยเพื่อเช็คความพร้อมของเขาให้เขามีความพร้อม พร้อมที่จะสู้กับสภาพอากาศสภาพแดดนะครับ แล้วก็ให้เป็นการ ปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ การอนุบาลเนี่ยในช่วงแรกๆนะครับ แนะนำให้ท่านได้ตั้งให้เขาโดนแดดในช่วงเช้า อย่างวันนี้ช่วงเช้าๆเนี่ย ให้ทุเรียนโดนแดดในช่วงเช้า นะครับ สักสัปดาห์แรกให้เขาโดนแดดในช่วงเช้าจนไปถึงครึ่งวัน นะครับ ช่วงบ่ายเนี่ยอากาศร้อนให้เขาอยู่ในร่ม เช่นถ้าตั้งใต้โคนต้นไม้ก็ควรที่จะ ช่วงบ่ายให้เป็นร่ม นะครับ ให้เป็นร่ม ให้น้ำทุกวันนะครับรดน้ำปกติทุกวันทุกวันทุกวัน นะครับ ให้น้ำทุกวัน หลังจากนั้นผ่านไปประมาณสัก1สัปดาห์ พอสังเกตว่าเขาเริ่มแข็งแรงแล้วนะครับคำว่าแข็งแรงของทุเรียนคือ 1 ใบเขาจะตั้งแบบนี้ ใบเขาจะตั้งขึ้นนะครับ ใบจะตั้งขึ้น ใบจะไม่ห้อย ถ้าใบห้อยๆลักษณะนี้เนี่ยกิ่งห้อยๆแสดงว่าทุเรียนยังไม่แข็งแรง ยังไม่พร้อมที่จะปลูกนะครับ ถ้าท่านที่ไปซื้อทุเรียนมาแล้วมียอดเดินแบบนี้ทำอย่างไร มียอดเดินแบบนี้ทำอย่างไร ท่านจะต้องอนุบาลเขาไว้สักระยะหนึ่งรอให้ใบชุดเนี้ย เขาแก่นะครับเขาแก่พอสมควรนะครับ เพื่อให้เขาสามารถ สู้กับ แสงแดดจัดๆในเวลากลางวันได้นะครับอย่าเพิ่งรีบปลูกรอให้ใบแก่ ให้ใบแก่ระยะไหนก็สามารถทำให้ใบแก่ในระยะนี้ได้ นะครับ ให้เขาแข็งแรง ต้นนี้เป็นการ อนุบาลไว้ในเข่งนะครับ ผมเลี้ยงไว้ในเข่ง จนเขาแข็งแรงนะตอนนี้ก็พร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ นี่คือการอนุบาลต้นพันธุ์นะครับ ถามว่าระยะเวลาในการอนุบาลใช้เวลานานไหม มันบอกไว้ได้ครับ เนื่องจากว่าต้นพันธุ์ที่ท่านไปเอามาเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงไหม ถ้าไปเจอต้นพันธุ์ที่อ่อนแอมากๆโทรมมากๆ ท่านอาจจะต้องอนุบาลเป็นเดือน <laughs> นะรอให้เขาระบบรากเขาเซตตัวนะครับรอให้เขาแข็งแรงจึงไปปลูก แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าต้นพันธุ์ที่ท่านไปซื้อมาเนี่ยใช้เวลาไม่นาน นั่นหมายความว่าแข็งแรงดีอยู่แล้วนะครับ ท่านอาจจะมาอนุบาลสัก แค่1อาทิตย์นะครับ ท่านก็พร้อมที่จะปลูกได้ นะครับสบายๆต้องดูสภาพความพร้อมของเขาด้วยนะครับนี่คือต้นกิ่งพันธุ์นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า เลือกขนาดไหนนะครับเอาที่สบายใจนะครับชอบต้นเล็ก นะครับขนาดนี้นะครับกำลัง พอปลูกหรือว่าต้นใหญ่ๆสักหน่อยนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบปลูกต้นใหญ่ๆเพราะมองว่ามันโตเร็วนะครับเสร็จแล้วก็เอามาอนุบาลต้นพันธุ์ให้เรียบร้อยให้แข็งแรงนะครับดูแลเรื่องของ ยาฆ่าแมลงยาป้องกันเชื้อราสักนิดหน่อยป้องกันไว้เพื่อให้เขาแข็งแรงนะครับ ก็จะทำการปลูกได้ ในโอกาสต่อไปสำหรับพื้นดินนะครับทุเรียนปลูกได้ ทุกสภาพพื้นดินนะครับขอให้เป็นดินที่สามารถระบายน้ำได้ที่น้ำไม่ท่วมขังนะครับก็จะปลูกได้ ทั่วภูมิภาคนะครับตอนนี้ปลูกได้ทุกที่ แต่ลักษณะอาการดินที่แตกต่างกันเนี่ย สภาพอากาศที่แตกต่างจะทำให้การดูแลทุเรียนเนี่ย มีเทคนิคในการที่แตกต่างกันไป ซึ่งก็จะต้องเรียนรู้ เกี่ยวกับการปลูกไปเป็นระยะระยะ นะครับการปลูกทุเรียนเนี่ยทางที่ดีควรจะต้องหนึ่งมีพี่เลี้ยงนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราไปปลูกเองเราไม่มีประสบการณ์เรื่องความรู้เกี่ยวกับ การให้น้ำโรคที่เกิดขึ้นกับทุเรียนเนี่ย มันจะทำให้ทุเรียนเราปลูกแล้วมันก็จะตายไปนะครับวิธีการดีที่สุดก็คือการศึกษาเรียนรู้ กับผู้ที่มีความรู้ต่างๆนะครับศึกษาเรียนรู้เอาเสร็จแล้วก็มาปรับใช้ เป็นวิธีการของเรานะครับพวกปุ๋ยพวกยาพวกอะไรต่างๆเนี่ย ก็ศึกษาเอานะครับ อยากใช้ยี่ห้ออะไรที่ท่านชอบก็ ซื้อเอาตามท้องตลาดนะครับส่วนตัวผมปลูกที่อยู่ ขออภัยผมปลูกอยู่ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกอยู่ หลายต้นเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามีพื้นที่จำกัดนะครับ ก็ตอนนี้ก็เติบโตดีได้หลายต้นละสวยงาม นะครับก็อย่าลืมในคลิปต่อไปผมจะมาพูดถึงเรื่องของการปลูกนะครับว่าหลังจากที่เราอนุบาลต้นพันธุ์ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะปลูกอย่างไรทำให้ทุเรียนเนี่ยของเราที่ปลูกลงไปเนี่ยรอด สูงแล้วก็ไม่ตายนะครับทนอยู่กับสภาพอากาศและสภาพแวดล้อม ได้ดี นะครับก็ มีปัญหานะครับอยากจะปรึกษาก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 062-653-9563 062-653-9563 นะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับอย่างเมื่อวานก็มีพี่คนหนึ่งจาก ลมสักโทรมาปรึกษานะครับก็ให้ข้อมูลไปนะครับ ก็ได้พูดคุยกันไป นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกถึง วิธีการปลูกนะครับ ที่สามารถปลูกแล้วทุเรียนเติบโตได้เร็วและก็ไม่ตายนะครับวันนี้ อากาศร้อนละเช้าๆแดดเริ่มมา <laughs> นะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ